ร้านก๋วยเตี๋ยว ป.ประทีป บริหารงานโดยนายวุฒิชัยยอดเอื้อ เจ้าของร้าน ได้เปิดให้บริการก๋วยเตี๋ยวเรือปรุงรส ป.ประทีป รวม สาม สาขาประกอบด้วย สาขาเขาตะโล สาขานาเกลือ และสาขาแหลมฉบัง สำหรับสาขานาเกลือ เป็นสาขาที่ สอง ด้วยงบลงทุนกว่า สี่แสน บาท เป็นการขยายธุรกิจเพิ่ม หลังเปิดสาขาแรก บริเวณทางรถไฟเขาตะโลมาได้ สาม ปี ด้วยความแตกต่างของน้ำก๋วยเตี๋ยวที่มีรสชาติของพริกที่เผ็ด หอมและจัดจ้าน จนเป็นเอกลักษณ์ ทำให้มีลูกค้ามาอุดหนุนอย่างต่อเนื่อง จึงต้องเปิดสาขาเพิ่ม เพื่อขยายการรองรับลูกค้ากลุ่มใหม่ ทั้งนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือ ป.ประทีปสาขานาเกลือ สามารถรองรับลูกค้าได้ สี่สิบถึงห้าสิบ คน โดยในอนาคตได้เตรียมขยายสาขาเพิ่มอีก สองถึงสาม สาขา ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการดูแล และดูทำเล ถือว่าเป็นการสวนกระแสในยุคที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก๋วยเตี๋ยว ป.ประทีปมีทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมู ในราคาเริ่มต้นที่ชามละ สิบแปด บาท พิเศษ สามสิบ บาท มีหลากหลายเมนูตั้งแต่ลูกชิ้นลวก เนื้อลวก ตับลวก หมูลวก และกากหมูเจียว นอกจากนี้ยังมีเมนูอาหารตามสั่ง เช่น กะเพรา ข้าวผัด เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมให้กับลูกค้า โดยร้านจะเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาที ถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาที หยุดเฉพาะวันพฤหัสบดีที่ สอง และ สี่ ของเดือน โปรโมชั่นช่วงเปิดร้านใหม่ ลูกค้าสั่ง สาม ชามกินฟรี หนึ่ง ชาม โดยสามารถโทรศัพท์สั่งตรงได้ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง หก หก ห้า เจ็ด คุณปาล์ม
ก๋วยเตี๋ยวเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวปรุงรสครับจะมีรสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มอยู่ในตัวครับ
ค่ะ ค่ะมันมีสาขาด้วยเหรอคะ
อ่ามีครับเอ่อเรามีร้านที่กรุงเทพอ่าเป็นต้นตำรับอยู่ที่กรุงเทพนะครับ
ค่ะอันนี้เป็นสาขาที่เท่าไหร่
ก็ อันนี้โอ้ก็เยอะนะพี่แต่ของผมเป็นสาขาที่สองครับผม
ของ ที่ใน pattaya มีกี่กี่ร้านคะ
มีสองร้านครับ
มีสองร้านร้านแรกอยู่ที่ไหน
แยกทางรถไฟเขาน้อยครับ
อืมแล้วทำไมถึงมาเปิดสาขาสอง
อ่ามันก็เป็นการขยายธุรกิจนะครับพี่
ค่ะ
เป็นแผนการขยายธุรกิจของของผมนะฮะ
ก๋วยเตี๋ยวเราแตกต่างจากที่อื่นยังไงคะ
ก็จะมีรสชาติพริกที่เผ็ดหอม
ค่ะ
ครับที่เป็นเอกลักษณ์ครับ
เด่นในเนื้อและหมู
อ่าทั้งคู่เลยครับ
ถ้ามาเนี่ยที่พลาดไม่ได้คืออะไร
ที่พลาดไม่ได้ก็คือเอ่อ
ต้องเมนูอะไรคะ
signature ของเรานะครับของทางร้านนะครับจะเป็นตัวนี้ครับกากเจียวครับที่เราเจียวใหม่ทุกวันนะ
ค่ะ เขาเรียกอะไรนะคะ
กากเจียวครับกากหมูเจียวครับผม
เออกากเจียว
ตัวนี้จะเป็น signature ของร้านนะครับ
อ่าทำไมราคาสิบแปดบาท
อ่าสิบแปดบาทเนี่ยมันเป็น อ่าเขาเรียกอะไรเป็นราคาที่คือเป็นตัวเลขผมผมที่ผมชอบ
อืม
ด้วยแล้วก็เป็นราคาที่เราคิดว่าโอเคกับตลาดล่าง
อืม
ไม่ไม่สูงเกินไปไม่ต่ำเกินไป
อืม อืม
ครับผม
พริกเผ็ดมาก
ครับผม
แล้วก็ยังมีเมนูอาหารตามสั่งด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก็จะเป็นข้าวผัดปูกับกะเพราปูครับ
เปิดวันไหนถึงวันไหนคะ
เปิด ทุกวันครับจะหยุดวันพฤหัส
ทุกพฤหัสที่สองของเดือนเหรอคะ
พฤหัสที่สองและสี่ครับ
อ่าหยุดทุกพฤหัส
ที่สอง และสี่
โปรโมชั่นเปิดร้านมีอะไรบ้างครับ
โปรโมชั่นเปิดร้านตอนนี้แล้วโปรโมชั่นนะครับเอ่อสามกินสามฟรีหนึ่งนะครับถ้าลูกค้ากินถ้วยเล็กสามถ้วยจะฟรีถ้วยเล็กหนึ่งถ้วยแต่ถ้าลูกค้ากินถ้วยใหญ่สามถ้วยก็จะฟรีถ้วยใหญ่หนึ่งถ้วยครับ